สวัสดีนะคะร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้เราก็พามาลดโปรนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ ไซส์ถุงเบอร์10ไซส์อยู่ที่ประมาณ 80 เซนนะคะ เดี๋ยวให้ลูกค้าดูกันก่อนเลย เป็นชุดนี้เลยนะคะ เป็นชุดที่ให้ดูอยู่ตรงนี้นะคะ ต้นพันธุ์สวยมากนะคะ ไซส์80 เซนนะคะ เป็นทุเรียนที่เราเปลี่ยนถุงได้ประมาณเดือนกว่านะคะ ยอดกำลังเริ่มเดินนะคะ ยอดกำลังเดินสวยมาก ใบสวยมากนะคะ ดูยอดสมบูรณ์มากสวยมากเลยนะคะ ชุดนี้ดาวมาลดโปรพิเศษให้ลูกค้าเลย ลูกค้าที่สนใจปลูกทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ ชุดนี้นะคะ เราจำหน่ายกันแค่ต้นละ 100 บาทเท่านั้นนะคะ ไซส์ถุงเบอร์10นะคะ เป็นทุเรียนชุดต้นใหม่ชุดใหม่ด้วยนะคะ ถุงเบอร์10ไซส์อยู่ที่ 80 เซนนะคะ ต้นละ 100 บาทถ้วนนะคะ ชุดนี้นะคะเราจะขายกันเป็นกรงนะคะ ขายเป็นกันเป็นกรง กรงละ 100 ต้นนะคะ รวมส่ง 12,300 บาทนะคะ ขายเป็นกรงนะคะ กรงละ 100 ต้นเลย ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ บริการส่งทั่วไทยเลยนะคะ กรงละ100 ต้น 12,300 บาทรวมส่งนะคะ แบบแพ็คลงกล่องเราไม่ขายนะคะ ชุดนี้ถ้าแพ็คลงกล่องเดี๋ยวต้นไม้หักเสียหายนะคะ สมมุติถ้าส่งไปแล้วมีหักเสียหายเราต้องส่งเคลมอีก ส่งเคลมในราคา 100 บาทแต่มันขาดทุนมากเลยนะคะ เพราะว่าต้นไม้แค่ 100 บาท แล้วส่งไป2รอบแบบนี้ส่งเคลม มันก็จะทำให้ขาดทุนเยอะนะคะ เพราะว่าต้นพันธุ์เนี่ยเราขายกันราคาแบบถูกสุดแล้วนะคะ ถูกสุดเลยราคา 100 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นทุเรียนต้นใหม่ด้วยนะคะ สวยมากนะคะ ทุเรียนต้นใหม่นะคะ ดูนะคะ ระบบยอดแตกดีมากนะคะ ระบบรากก็สมบูรณ์แข็งแรงเลยนะคะ เนี่ยกำลังแตกยอดสวยมากนะคะ ชุดนี้ขายเป็นกรงนะคะ กรงละ 100 ต้น 12,300 บาทรวมส่งนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ทุเรียนชุดสวยชุดนี้โปรลดพิเศษนะคะ วันนี้มาลงคลิปวันแรกนะคะ มาจัดโปรวันแรกเลยนะคะ ชุดนี้เรายังไม่เคยเปิดขายเลยนะคะ ทุเรียนชุดนี้ยาวลิ้นจี่ชุดนี้ยังไม่เคยเปิดขาย วันนี้เปิดขายวันแรกนะคะ เรามาลดกัน 600 ต้นนะคะ 600 ต้น ต้นละ 100 บาท ขายเป็นกรง กรงละ 100 ต้น 12,300 บาทรวมส่งนะคะ ลูกค้าจะได้ต้นทุเรียนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ 600 ต้นเท่านั้นนะคะ สนใจก็ รีบ สั่งซื้อมาได้เลยนะคะ ต้นไม้นะคะ ไซส์กระโดงแล้วก็คละแพนแบบนี้นะคะคละกิ่งแพนแบบนี้ กิ่งแพนก็ลูกค้าจะได้แบบแพนสวยนะคะ แพนสวยแบบนี้เลย กระโดงประมาณสัก 70 ต้นนะคะ แพนสักแค่ 30 ต้นเท่านั้นนะคะ ส่วนมากก็จะได้เป็นกระโดงไปทั้งหมดนะคะ ลูกค้าจะได้ไม้สวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ชุดโปรลดราคาโปรลดพิเศษของเรานะคะ ต้นละ 100 บาทเท่านั้นนะคะจำนวน 600 ต้นเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็สั่งซื้อได้เลยนี่ดูนะคะ สวยมากยอดสวยลำต้นสวยใบสมบูรณ์แข็งแรงใบของเราสวยนะคะดูนะคะเนี่ยสวยแบบไม่มีที่ตินะคะ สวยแบบไม่มีที่ติเสียบกลางธรรมดานะคะจะมีเสียบต่ำบ้างบางต้นแบบนี้นะคะตรงนี้ก็เสียบต่ำนะคะ ส่วนมากจะเสียบกลางนะคะลูกค้าที่สนใจนะคะชุดนี้จะเป็นชุดคละแบบที่แจ้งไปนะคะเนี่ยจะมีแบบกิ่งแพงกิ่งข้างแบบนี้บ้างนะคะแล้วก็ปีกระโดงส่วนมากกระโดง 70% นะคะ70ต้นจะได้แพนไปสัก30ต้นหรือ20ต้นแบบนี้นะคะ ส่วนมากจะเป็นกระโดงเลยลูกค้าดูนะคะกระโดงทั้งนั้น ตรงนี้นะคะกระโดงสัก20แพนสัก 3-4 ต้นเองลูกค้าดูนะคะลูกค้าจะได้ชุดนี้ไปเลยนะคะชุดที่เราให้ดูตรงนี้นะคะชุดนี้เรายังไม่เคยเปิดขายนะคะเปิดขายแค่100บาทส่งกล่องเคอรี่ไม่ได้เดี๋ยวหักเสียหายต้องเคลมแล้วขาดทุนนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าท่านไหนที่สนใจสั่งซื้อนะคะทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะชุดโปรลดนะคะราคาพิเศษสุดต้นละ100บาทในต้นพันธุ์ที่สวยที่สุดนะคะ100บาทแต่ลูกค้าจะได้ต้นพันธุ์ชุดที่สวยที่สุดเลยไม่ใช่ชุดโละนะคะไม่ใช่ชุดโละนะคะอันนี้เป็นชุดต้นไม้สวยชุดใหม่ไม้ชุดใหม่ด้วยแต่เราเอามาลดโปรราคาพิเศษให้ลูกค้านะคะถ้าชุดโละต้นไม้ต้องไม่สวยแต่อันนี้คือสวยต้นไม้สมบูรณ์แข็งแรงนะคะดูนะคะทุกต้นเลยดูนะคะระบบรากระบบลำต้นก็คือแบบสวยงามแข็งแรงแบบนี้เลยนะคะทุกต้นนะคะไม่มีต้นไหนขี้เหร่ไม่มีต้นไหนไม่สวยนะคะนี่ลูกค้าจะได้สวยๆไปแบบนี้ทุกต้นลูกค้าดูนะคะกำลังแตกยอดแทงยอดทุกต้นเลยสวยมากดูนะคะแทงยอดแบบสวยแทงยอดแบบ อ้วนทั้งนั้นเลยนะคะนี่ ดูนะคะกระโดงนะคะส่วนมากจะเป็นกระโดงจะมีเพนสัก20ต้นแบบเนี้ย นี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะลูกค้า กำลังแทงยอดทั้งนั้นทุกต้นเลยนะคะ กำลังเริ่มแทงยอดออกมานะคะต้นไม้พร้อมปลูกเลยหรือลูกค้าท่านไหนที่เตรียมพื้นที่ไม่เสร็จเอาไปวางไว้ปลูกฤดูหน้าพฤษภาก็ได้วางไว้ได้เป็นปีเลยนะคะเพราะต้นพันธุ์ของเราเป็นต้นพันธุ์ใหม่เพิ่งเปลี่ยนถุงได้ประมาณสักเดือนกว่าไม่ถึง2เดือนด้วยซ้ำนะคะระบบรากของเขาเดินแล้วสมบูรณ์แล้วแตกยอดแล้วนะคะลูกค้าดูนะคะเนี่ยต้นไม้แบบสวยปิ๊งเลยสวยมากชุดนี้นะคะแล้วลูกค้าก็จะได้ในราคาพิเศษด้วยนี่ดูนะคะโคนต้นของเราเก็บอะไรยังใหม่เลยดินยังใหม่เลยนะคะเราเพิ่งเปลี่ยนถุงเนี่ยนะคะเพิ่งให้ปุ๋ยรอบแรกด้วยซ้ำนะคะดูนะคะสวยมากนะคะชุดนี้นี่ แตกยอดสวยลูกค้าท่านไหนสนใจชุดนี้นะคะ เซฟเงินมากเลยนะคะชุดนี้ดูนะคะใครอยากปลูกทุเรียนยาวลิ้นจี่นะคะดาวแนะนำเป็นชุดนี้เลยนี่ลูกค้าดูนะคะ สวยมากทุกต้นนะมันไม่รู้จะบรรยายยังไงมันสวยนะคะให้ดูภาพให้ดูวีโอแล้วกันนะคะดูนะคะสวยเนี่ย ยอดกำลังแทงแบบนี้ทุกต้นเลย ใบก็เขียวสมบูรณ์แบบนี้ทุกต้นนะคะ ลูกค้าดูนะคะ ถ้าลูกค้าได้มาดูในแปลงเองนะคะ ก็จะเห็นว่าไม้ของเราสวยจริงๆนะคะ ชุดนี้สวยมากดูนะคะ แตกยอดเต็มไปหมดเลยสวยมากเลยนะคะ อันนี้ชุดใหม่สำรองที่เราทำเอาไว้นะคะ เนี่ยเราจะมีตลอดทั้งปีเลยนะคะ ชุดไหนเราอยากลดราคาเท่าไหร่เราก็ลดนะคะ อยากขายเท่าไหร่เราก็ขาย เอากำไรไม่เยอะนะคะกำไร10 บาท20 บาทเนี่ยดูนะคะ สวยมากนะคะ นี่โคนต้นก็สวยใบยอดอะไรก็คือสมบูรณ์หมดเลย เนี่ยลูกค้าจะได้เพถ้าเป็นเพนเป็นกิ่งข้างก็จะทรงแบบนี้นะคะนี่ แต่ไม้ก็สวยนะคะ เนี่ยสวยมากลูกค้าดูนะคะ อยากให้ได้ไปนะคะ ลูกค้าที่สนใจอยากปลูกเนาะนี่ดูนะคะ ไม้สวยทุกต้นนะคะ ไม่มีต้นไหนไม่สวย ใบของเขาแบบสวยมาก สมบูรณ์แข็งแรงทุกต้นเลยนะคะ สวยทุกต้นนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ชุดโปรชุดนี้นะคะ ลูกค้า add ไลน์สั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะเรามีจำกัด 600 ต้นนะคะ เราขายจำนวนมากนะคะ ขายทุกชุดนะคะ ชุดไหนที่แบบว่าขายได้ ดาวมาเห็นดาวเข้ามาดูในแปลงดาวเห็นดาวก็จะเอามาลดโปรขายนะคะ ทุกชุดเราจะขายราคาไม่แพงนะคะ เราทำต้นไม้ตลอดนะคะ เราทำต้นไม้อยู่ทุกๆวันเลยนะคะ ขายได้ก็ขายไปนะคะกำไรแค่ต้น 10 บาท 20 บาท พอจะได้ให้ค่าแรงลูกน้องนะคะ เราก็ขายไปแล้วนะคะ ขายในราคาไม่แพงลูกค้าดูนะคะ เนี่ยสวยมากเลยนะคะ ใบอะไรคือเขียวสมบูรณ์แข็งแรงทั้งนั้นเลยนี่ต้นนี้จะเป็นเสียบต่ำแต่แตกยอดเต็มพุ่มเลยลูกค้าดูนะคะ เนี่ยเสียบต่ำนะคะ แต่ว่ามันแตกยอดแบบดูนะคะ ยอด โคนอวบนะคะไซเตี้ย แต่ลำต้นแบบพุ่มสวยนี่ดูนะคะ แตกยอดแบบนี้นะคะปลูกแล้วรับรองนะคะ สวยมากพุ่มนะคะนี่ ไม้ก็สมบูรณ์มากนะคะ ดูนะคะ สวยทุกต้นเนี่ย ถ้ากิ่งเพนลูกค้าก็จะได้ไปแบบนี้นะคะ นี่แทนนะคะ กิ่งแทนกิ่งข้างนะคะ เนี่ย ดูนะคะ ดูยอด ยอดอ้วนมากอ้วนแบบนี้เลยนะคะ ทุกต้นเนี่ยนะคะ ใบก็จะสวยแบบนี้เลย ยอดก็จะอ้วนแบบนี้ทุกต้นเลยนะคะ ลูกค้าจะได้ไม้ชุดนี้ไปเลยนะคะ ต้นละแค่100 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจก็ add ไลน์ แจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวต้นไม้หมดนะคะ ลูกค้าที่ต้องการก็ส่งสลิปโอนเงินชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เข้าทางไลน์ได้เลย ใครช้าก็ เข้ามาออเดอร์แล้วก็ถ้าหมดก็คือหมดเลยนะคะ แต่ถ้าใครที่เข้ามาสอบถามแล้วรวมเงินส่งเลขบัญชีอะไรแล้วลูกค้ายังไม่ส่งสลิปยังไม่ส่งชื่อที่อยู่นะคะ มีคนเข้ามาก่อนเราก็จะรับออเดอร์ลูกค้าท่านอื่นก่อนนะคะ ใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะคะ อย่าวีนแม่ค้าเนาะเพราะว่าน้องแอดมินเขาก็จะรับออเดอร์ลูกค้าที่เข้ามาก่อนนะคะ ใครมาก่อนเราก็ขายก่อนเราจะได้ไม่เสียสิทธิ์ในการขายนะคะ เพราะลูกค้าก็คือลูกค้าเสมอกันทุกท่านนะคะ เข้ามาก่อนเราก็ขายไปก่อนรับออเดอร์ไปก่อนนะคะ หมดแล้วก็คือหมดเลยนะคะ สนใจก็ add ไลน์แจ้งทางไลน์ได้เลย ชุดสวยแบบนี้โปรลดดีๆ แบบนี้ ต้นไม้โปรลดสวยๆ ไม่ใช่โละนะคะ ชุดนี้โปรลดนะคะลดราคาพิเศษสุดให้ลูกค้าเลย ทุเรียนยาวลิ้นจี่ สวยๆต้นใหม่แบบนี้ต้นละ100บาทมีที่ไหนไม่มีนะคะ หมอนทองราคาถูกยังหาไม่ได้นะคะ100บาทถ้าสวยแบบนี้นะคะอันนี้ดาวลดราคาพิเศษให้ลูกค้าเลยนะคะ ลดพิเศษสำหรับปีใหม่นี้เลยนะคะเพราะว่าปีใหม่นี้ดาวยังไม่มีชุดไหนที่มาลดแบบลดจริงๆจังๆลดแบบราคาเยอะๆแบบนี้นะคะชุดนี้ราคาปกติ300บาทนะคะ ราคาปกติต้นละ300บาทเราลดพิเศษให้ลูกค้าแค่100บาทเท่านั้นนะคะจำนวน600ต้นนะคะมาก่อนก็ได้ก่อนใครรับทั้ง600ก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะใครรับ100ก็แจ้งได้เลยนะคะ1กล่อง 12,300 บาทนะคะต้นไม้สวยแตกยอดดีแบบนี้นะคะเนี่ยดูลำต้นดูทรงพุ่มนะคะสวยมากเลยสนใจก็สั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ